สามทับเก้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเกษรีจันต้นค่ะ เลขที่สิบเก้าค่ะ อยู่มสามทับเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธมลชนกสุวรรณชาตรีค่ะ เลขที่ ยี่สิบสาม มสามทับเก้าค่ะ คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ห้า วันนี้จะมาแนะนำการวิธีการทำขนมโคหรือขนมต้มนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ ส่วนผสมก็คือแป้งค่ะ แป้งนี้ได้มาจากแป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำนะคะ เราผสมจนแป้งเหนียวพอที่จะปั้นได้ค่ะ อันดับที่สองนะคะ ก็คือน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี้เป็นไส้ในของขนมโคนะคะ หรือว่าขนมต้มนั่นเองค่ะ ค่ะ อันอันดับที่สามนะคะ ก็คือมะพร้าวค่ะ มะพร้าวขูดนะคะ หรือว่าเป็นมะพร้าวเส้นๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ เป็น ค่ะ เป็น
เราจะใช้น้ำมันในการช่วยไม่ให้แป้งติดมือนะคะ ก็ปั้นแบนๆอย่างนี้นะคะ ใส่น้ำตาลที่เราใช้ทำเป็นไส้ค่ะ ปั้นให้กลม ก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ถ้ามันลอยขึ้นแล้วแสดงว่าแป้งสุกแล้วนะคะ
อืมอืม
นี่นะคะ อันที่สุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เห็นแต่รูปแล้ว
ระวังพักไว้ให้เย็น แล้วก็มะพร้าวคลุกอย่างนี้นะคะ พอคลุกเสร็จ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ